เรื่องจริงผ่านจอ 6 พฤษภาคมที่ผ่านมา วัดใหม่ดงกระทงงามที่ดูแล้วน่าจะสงบไม่น่าจะมีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้น แต่กลับกันที่ที่เงียบสงบกลายเป็นที่ที่โจรเลือกเข้ามาก่อเหตุมากที่สุดอีกครั้ง เหมือนกับเหตุการณ์นี้ครับ
ประมาณสัก6 โมงกว่าๆพระก็จะบิณฑบาตทุกรูป อาตมาเห็นมอไซค์ ขับมาคันหนึ่งก็สงสัยเอะใจตั้งแต่แรกว่าเอ๊ะทำไมโยมท่านนี้ทำไมเมื่อวานก็มาแล้ววันนี้ทำไมถึงมาอีกใส่ชุดเดิมเลย
ก่อนหน้านี้1 วัน คนร้ายเข้ามาสำรวจภายในวัด ว่าช่วงไหนที่เหมาะสมแก่การเข้ามาขโมยที่สุด เวลาไหนที่คนอยู่น้อยที่สุด หลังจากได้ข้อมูลเขาก็กลับไป ถัดมาอีกวันคนร้ายย้อนกลับมาที่วัดอีกครั้งเขาก็เลือกช่วงเวลาที่พระออกไปบิณฑบาตเพราะดูแล้วน่าจะมีคนอยู่น้อยที่สุดขึ้นไปบนกุฏิเจ้าอาวาสทันที และเมื่อเข้าไปในกุฏิได้สำเร็จ เขาก็ทำการสอดส่องหาสิ่งที่มีค่าอยู่พักหนึ่ง ไม่นานคนร้ายก็มุ่งหน้าไปที่ตู้ซึ่งมีธนบัตรร้อยเรียงกันอยู่แล้วก็ปลดลงมาใส่กระเป๋าอย่างใจเย็น จากนั้นก็หันมาหยิบพระพุทธรูปทองเหลืองอีก3 องค์ยัดลงไปในย่ามที่ตระเตรียมมาอย่างไม่เกรงกลัวแต่อย่างใด
พอดีผมจะไปฝาดกุฏิให้พระอาจารย์ พอดีพระพุทธรูป มาวางอยู่ข้างล่างองค์หนึ่งผมก็เอะใจแล้ว ผมก็เลย ลงไปถามช่างแปรคนดูแลน้ำที่วัด บอกถามว่ามีคนขี่มอไซค์ ออกไปทางนี้ไหมช่างแปรบอกก็มี ผมก็เลย ใช่แล้วว่ามันผิดปกติผมก็เลยไปตามพระอาจารย์
อาตมาก็เลยมาตรวจสอบว่าเอ๊ะพระพุทธรูปหายกี่องค์อาตมาก็มาดูกล้องเปิดกล้องวงจรปิดก็เห็นหาย3 องค์องค์ที่4เอาไปไม่ได้
ภาพหลักฐานสำคัญที่สามารถติดตามตัวคนร้ายได้ถูกบันทึกด้วยกล้องวงจรปิดอย่างครบถ้วนครับ บวกกับเห็นหน้าคนร้ายอย่างชัดเจน จึงทำให้การติดตามคนร้ายน่าจะเป็นไปได้อย่างง่ายดาย อีกทั้งการเข้ามาขโมยของในครั้งนี้คนร้ายดูเหมือนเชี่ยวชาญมากเขาใช้เวลาไม่กี่นาทีในการขโมยด้วยครับ
วันนั้นเด็กวัดเผอิญเป็นโชคของเขาคือเขาป่วย แต่ถ้าเขาตื่นมาก่อนแล้วมาเห็นโจรเนี่ยก็อาจจะเกิดเหตุร้ายกว่านั้นเกิดขึ้นได้เพราะทราบว่าโจร คนเนี้ยเขาพกปืนอยู่กระบอกหนึ่งเห็นตามตำรวจเขาว่านะ
หลังจากเกิดเหตุ เจ้าอาวาสวัดใหม่ดงกระทงงาม
ละเอียดตำหนิรูปพรรณเสื้อผ้าที่คนร้ายใส่ก็คือเป็นชุดเดียวกันที่เคยใส่มาในวันที่
รีบเข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สถานีตำรวจภูธร ศรีมหาโพธิ์ทันที
หลังจากได้รับแจ้งความร้องทุกข์แล้วผมก็ได้รวบรวมพยานหลักฐาน เมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม 2559 จึงได้ไปขอยื่นคำร้องขอต่อศาลจังหวัดปราจีนบุรีขอหมายจับผู้ต้องหารายนี้นะครับ
หลักฐานที่ชัดเจนทำให้หมายจับออกมาอย่างรวดเร็วแต่ในขณะที่ออกหมายจับไปก็มีสิ่งที่น่าตกใจเกิดขึ้นครับเมื่อคนร้ายรายนี้มีหมายจับในคดีอื่นอีกด้วย ซึ่งถือว่าเป็นบุคคลอันตรายอีกคนหนึ่ง หมายจับก่อนหน้านี้ออกมาเมื่อวันที่ 10 มีนาคมที่ผ่านมาเนื่องจากคนร้ายก่อเหตุข่มขู่จี้เอามือถือของคุณพัชราพรไปต่อหน้าต่อตาเมื่อวันที่ 5 มีนาคมที่ผ่านมานี้ แต่โชคดีครับที่คนร้ายทำโทรศัพท์ของเขาตกลงในที่เกิดเหตุ ทำให้การติดตามคนร้ายเป็นไปได้โดยง่าย
ผู้เสียหายครับเขาชี้ทิศทางที่เขาเดินนี่คือจุดแรกที่เขาเดินมาถึงครั้งแรกที่ คนร้ายจำหน้ามันได้ จุดนี้คือถึงเสาต้นนี้ มันก็ขับรถมาประกบอีกครั้งหนึ่ง นะครับคนร้ายนี่ก็บอกว่า ไปถึงที่เกิดเหตุเนี่ยเราก็ได้ตรวจพบโทรศัพท์มือถือ ยี่ห้อซัมซุงจำนวนหนึ่งเครื่องภายในนี่ก็ปรากฏว่าโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้มีภาพถ่ายของบุคคลอยู่ในภาพอยู่ในโทรศัพท์เนี่ยจำนวนหลายภาพนะครับเราก็ได้เอามาให้ผู้เสียหายดูทีละภาพทีละภาพผู้เสียหายก็ยืนยันว่าเป็นคนร้ายนะครับที่เป็นคนลงมือชิงทรัพย์ ของผู้เสียหายไปนะครับหลังจากได้ข้อมูลอย่างนั้นแล้วนะครับผมก็ได้ทำการสอบสวนปากคำผู้เสียหายไว้นะครับรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ ขออนุมัติหมายจับต่อศาลจังหวัดปราจีนบุรีนะครับซึ่งศาลท่านก็ได้อนุมัติหมายจับมาตามคำขอนะครับ
หมายจับที่ 1 คดีชิงทรัพย์ในเวลากลางคืนโดยใช้ยานพาหนะเพื่อกระทำความผิดออกหมายจับเมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2559 หมายจับที่ 2 คดีลักทรัพย์ในวัดหรือเคหสถานโดยใช้ยานพาหนะเพื่อกระทำความผิดออกหมายจับเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม
เพราะรายละเอียดตำหนิรูปพรรณเสื้อผ้าที่คนร้ายใส่ก็คือ
2559 ดูแล้ว 2คดีนี้อาจไม่ใหญ่โตมากนัก แต่หากปล่อยเอาไว้ก็จะทำให้คนร้ายรายนี้ได้ใจ
ท่านเจ้าวาดได้มาแจ้งความร้องทุกข์กับผมแล้วผมก็
แล้วก็ไปก่อคดีต่อไปเรื่อยๆตลอดจนกลายเป็นบุคคลอันตรายไปได้ในที่สุดครับ หากคุณผู้ชมมีเบาะแสถึงตัวคนร้ายรายนี้ช่วยกันหน่อยเถอะครับอย่าปล่อยให้คนชั่วลอยนวลแบบนี้เพราะขืนปล่อยเอาไว้ไม่แน่บ้านคุณ หรือตัวคุณเองก็อาจจะเจอกับโจรรายนี้ก็เป็นได้ครับ
ก็ต่อไปนี้ก็คงเวลาพระบิณฑบาตก็ต้องให้พระคนเจ้าหรือเด็กวัดคือเราต้องมีคนเฝ้าวัดสักระยะหนึ่ง คือช่วงบิณฑบาตไม่อย่างนั้นก็คือว่าอาจจะมาก่อเหตุซ้ำรอยเดิมหรือเจ้าอื่นอาจจะมาก่อเหตุ ฝากไว้นิดนึงเนาะบางครั้งก็ต้องพิจารณาเนาะมันวัดเนี่ยมันเป็นสถานที่ส่วนรวมแล้วก็พระพุทธรูปเนี่ยเป็นที่สักการะบูชาของพุทธศาสนิกชนทั่วไป ก็คือว่าเป็นเรื่องสะเทือนใจของชาวพุทธทั่วไปเนาะถ้าได้ยินข่าวโอ้แม่วัดวาก็ยังไม่ละไม่เว้นเลย เพราะฉะนั้นก็ บางสิ่งบางอย่างเราเลือกที่จะกระทำได้เนาะอันไหนเป็นไปเพื่อเบียดเบียนเบียดบังคนอื่นเราก็อย่าไปทำเลย